โปรแกรมฝึกอบรมแบบ Competency เป็นอย่างไร จุดนี้ครับ โปรแกรมที่มีความต้องการให้ผู้เข้าอบรม ได้พัฒนาสมรรถนะหรือ Competency ที่มีความหลากหลาย เพียงแต่ว่าควรมีความเกี่ยวข้องกันครับ สมรรถนะนี้อาจจะมาจาก Training Need ที่มีการทำ Survey ไป สมรรถนะนี้อาจมาจากโจทย์ของผู้บริหารระดับสูงที่ต้องการให้มี value competency Competency นี้อาจจะมาจากเรื่องขององค์กรมี core value และอยากจะแปล core value ออกมาเป็น competency เพื่อให้ผู้เรียนสามารถพัฒนา competency แล้วกลับไปสร้าง behavior ที่สอดคล้องกับ value ขององค์กรครับ งั้นโปรแกรมก็จะประกอบไปด้วย competency ที่หลากหลายนะครับ อาจจะทำเป็นชุดที่เป็น 5 competency ใน 1 กลุ่มนะครับ หรือ 4 competency ใน 1 กลุ่ม โดยมุ่งเน้นว่า competency นี้กำลังกลับไปตอบอะไรที่เป็นโจทย์นะครับ ตอบเรื่องของ training need นะครับ ตอบในเรื่องของ value ที่องค์กรอยากให้เกิดนะครับ หรือกลับไปตอบ core value ที่องค์กรได้กำหนดขึ้นมาแล้วนะครับงั้นตัวโปรแกรมของ Competency นี้ก็เป็นการที่เราเลือก Competency หลากหลาย Competency อาจจะมากรุ๊ปรวม 5 Competency เป็น 1 หลักสูตร อีก 3 Competency เป็นอีกหลักสูตรหนึ่ง อีก Competency จะต้องแยกออกมาเป็นหลักสูตรเดี่ยว ก็อาจจะได้เป็น 3 หลักสูตร และในแต่ละหลักสูตรนั้นอาจจะแบ่งออกมาเป็น 1 วัน 2 วัน 3 วัน ก็ขึ้นอยู่กับองค์กรแต่ละองค์กรที่จะออกแบบไว้ครับ ดังนั้นการออกแบบการฝึกอบรมในรูปแบบของ Competency นี้ก็จะเป็นแค่การเลือก Competency มาแล้วก็จัดเรียงให้สอดคล้องเหมาะสมกับกลุ่มผู้เรียนตามโจทย์ที่ได้รับครับ รายละเอียดเนื้อหาตัวอย่างของโปรแกรมฝึกอบรมนี้ก็จะมีให้ท่านได้พิจารณาครับ ขอบคุณมากครับ
Come on.